สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การเรียกใช้ข้อความอัตโนมัติของโปรแกรม Microsoft Word สำหรับ ฝึกจัดรูปแบบเอกสารหรืออักษร ของผู้ที่พิมพ์ดีดหรือพิมพ์สัมผัสยังไม่ค่อยเก่ง รวมไปถึงครู อาจารย์ที่อาจจะต้องนำไปสอนนักเรียนเพื่อให้นักเรียนฝึก การจัดรูปแบบของโปรแกรม Microsoft Word แต่ ปัญหาคือนักเรียนอาจจะพิมพ์หรือ หาข้อความที่เราจะมาฝึกจัดไม่ได้ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเรียกข้อความอัตโนมัติง่ายๆนะครับ ทุกคนทำได้ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ เริ่มเลย ผมจะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลย เราจะฝึก เรียกข้อความอัตโนมัติขึ้นมาจำนวน1หน้ากระดาษนะครับ อันดับแรกเราก็พิมพ์เท่ากับ RAND วงเล็บเปิดและวงเล็บปิด และ Enter ครับ เราก็จะได้ข้อความอัตโนมัติขึ้นมาประมาณนี้ครับ นะครับ เราก็นำไปจัดได้ นะครับ นี่คือ1วิธี วิธีต่อมานะครับวิธีที่2ผมขอขึ้นหน้าใหม่ อีกวิธีหนึ่งคือสมมุติเราต้องการกำหนดย่อหน้าหรือกำหนดประโยค ที่เราต้องการเช่นอยากต้องการสัก3ย่อหน้า ย่อหน้าละ2ประโยค นะครับเราก็พิมพ์เท่ากับ RAND วงเล็บเปิด3ย่อหน้า ย่อหน้าละ2ประโยค ก็ใส่ RND นะครับเท่ากับ RAND วงเล็บเปิดเลข3คอมมาเลข2วงเล็บปิด นะครับ เลข3หมายถึง ย่อหน้าเลข2หมายถึงประโยคในแต่ละย่อหน้านะครับ แล้วก็กด Enter ครับ เราเห็นว่า ย่อหน้าที่1จะมี2ประโยคก็คือ ดูที่จุดทศนิยมนะครับหรือจุด full stop ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าในแต่ละประโยคจะมีจุด full stop 2ตำแหน่ง นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าต้องการมากกว่านี้ก็เพิ่มตัวเลขเอา คราวนี้ อีกวิธีหนึ่งนะครับการเรียก หากเราต้องการฝึกพิมพ์ดีดทีนี้กรณีที่ต้องการฝึกพิมพ์ดีดนะครับ แต่เราหาข้อความฝึกไม่ได้ นะครับ ใช้วิธีนี้แหละครับพิมพ์เท่ากับ RAND จุด OLD วงเล็บเปิดวงเล็บปิด Enter ครับ เราจะได้ข้อความมานะครับ ก็คือ the quick brown fox jumps over the lazy dog นะครับ ตัวนี้จะครบตั้งแต่ตัว A ถึงตัว Z นะครับ เราก็สามารถ นำไปฝึก การ พิมพ์สัมผัสหรือฝึกการพิมพ์ดีดได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ